สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมบัลลังก์ทางช่องเกษตรสั่งได้ ช่วงนี้ เริ่มที่จะ เข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ สวนอินทผลัม ก็จะเริ่ม เตรียมต้นนะครับตัดหนามตัดก้าน ใบที่ไม่จำเป็นออกนะครับเตรียมที่จะ รอรับ จันทร์ใหม่ๆนะครับที่จะออกใน ฤดูกาลนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นวันนี้อยากจะพา ทุกท่านไปดู อินทผลัมที่ โดนด้วงกัดแล้วก็ผมก็ทำการรักษาเอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็พันผ้าเอาไว้เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไง พามาดูอินทผลัมนะครับ ที่โดนด้วงงวงนะครับหรือว่าด้วงสาคูนี่แหละครับ เข้าไปวางไข่ อยู่ข้างใน แล้วก็ ทำการ เจาะเข้าไปในลำต้นเลยแล้วก็ใส่ยานะครับ แล้วก็เอาพลาสติกหุ้มเอาไว้ ก็เป็นปีแล้วครับที่ทำเอาไว้เนี่ยนะครับเรามาดูว่า ต้นอินทผลัมที่มีแผลนะครับเขาจะรักษาตัวเองยังไงเดี๋ยวผมจะเปิด ถุงพลาสติกที่คลุมอยู่รอบๆต้นออกนะครับ จะได้ดูกันว่าเป็นยังไง
หลังจากแกะ ผ้าพลาสติกนะครับที่หุ้มรอบโคน ต้นนะครับ เป็นรอย ด้วงงวงเข้าไปวางไข่ ก็ห่อไว้ประมาณปีแล้วครับ ปีที่แล้วก็ มีผลผลิตให้ได้ขายอยู่นะครับสำหรับต้นนี้ เนี่ยครับ เป็นรอยด้วง ก็จะมี ปลวกนะครับ ปลวกพวกนี้ก็คือ เป็นปลวกที่มากิน ในส่วนของ ต้นที่มันไม้ เปลือกที่มันผุนะครับ พวกนี้เป็นไร เพราะว่า ในส่วนที่ผุเนี่ยเราไม่ได้ใช้ประโยชน์ นะครับ น้ำฉีด ให้ปลวกละลายออก อัดยาอีกรอบนึง นี่ก็จะเป็น รอบต้น ก็จะมีรากนะครับ รากที่งอกออกมา ซ่อมแซมตัวเองนะครับ ในส่วนที่เป็นราก ด้านนี้ที่ไม่มีราก งอกออกมาเพราะว่าเปลือกที่เป็นเปลือกแข็งนะครับ เปลือกด้านนอกเนี่ย โดนสับออกไปนะครับ เปลือกที่เป็นเปลือกแข็งโดนสับออก เพื่อที่จะหา จุดที่ด้วงเข้าไปวางไข่นะครับ ช่วงแรกๆที่ผม ได้ ใช้ มีดสับออกนะครับ รอบต้นก็จะมีราก ที่งอกออกมาใหม่นะครับ ก็เป็น รอยแผลนะครับ รอยด้วงงวง เข้าไปวางไข่ ข้างบนก็มีแต่ข้างบนเนี่ยไม่ลุกลามนะครับ พอเราสับเข้าไปแล้วเราก็วางยานะครับ ด้วงก็จะตายก็สังเกตจาก รอยแผลหรือว่าร่องรอยของการเข้าไปวางไข่ของด้วงงวงนะครับไม่ ขยายเพิ่มนะครับ ต้นนี้โดนหลายรอบแล้วครับ แต่ รอบนี้ถือว่า กินเข้าไปลึก เกือบไม่ทันแล้วครับ แต่ก็ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับสำหรับตัวด้วงงวง ถ้าลักษณะแบบนี้เนี่ยต้นแหว่งไปเยอะเลยอาจจะ หักได้ง่าย ต้องหาอุปกรณ์ช่วยค้ำช่วยเสริม นะครับเพื่อให้ต้นพยุงต้นเอาไว้นะครับ สำหรับอินทผลัมต้นนี้ รอดูปีนี้แหละครับว่าผลผลิตจะเป็นยังไงสำหรับต้นนี้ เป็นต้นพันธุ์เนื้อเยื่อนะครับบาฮีนะครับ เนื้อเยื่อบาฮี เดี๋ยวน้ำฉีดล้าง จุดที่ปลวกเข้าไปกินทั้งหน่อย ล้างดินออกครับ ส่วนที่เป็นเปลือกแข็งนะครับ เปลือกด้านนอกก็จะมีราก งอกออกมา แต่ด้านนี้เปลือกแข็งโดนสับออกไปหมด บางต้นเนี่ยจะโดนกินข้างในเป็นโพรงนะครับ ที่ถ้ารักษาไม่ทัน อันนี้ก็กินเข้าไปข้างในเยอะเหมือนกันคิดว่าจะไม่รอด อัดยาเยอะครับต้องเอาให้รอด ไม่งั้นก็ต้องโค่นทิ้ง ปัญหา ด้วงงวงเนี่ย นะครับ ปัญหาด้วงงวงเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่สำหรับชาวสวนอินทผลัมเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นทีก็ ตายเลยล่ะครับต้นอินทผลัม ถ้าเป็นก็ ถ้าแก้ทันถึงจะรอดนะครับถ้าแก้ไม่ทันก็ต้องโค่นทิ้งแล้วครับ สำหรับปัญหาเรื่องด้วงงวง ถ้าเป็นด้วงแรดก็ยังพอที่จะเอาอยู่นะครับสำหรับด้วงแรดเพราะด้วงแรดจะไม่ได้เข้าไปวางไข่ข้างใน ไม่เหมือนด้วงงวงนะครับ จากฉีดน้ำใส่นะครับรอยแผล มาดูเป็นยังไงร่องรอยของ ตัว ด้วงงวงนะครับเข้าไปวางไข่ นี่แหละครับ กินเข้าไปเยอะ ถึงข้างในนะครับ นี่ก็ถือว่าแผลตรงจุดนี้ก็คือ หายไปแล้วนะครับเป็นแต่ว่า จะมี ชุดใหม่เข้ามาอีกหรือเปล่านั่นแหละ หลังจากวันนี้จะทำยังไงต่อนะครับ ก็จะต้อง อัดยาป้องกันไว้นะครับ เผื่อว่า จะมีด้วงงวงเข้ามาวางไข่อีกรอบหนึ่งนะครับ ต้นก็แหว่งไปเยอะเลยหายไป เกือบครึ่งแล้วครับ สำหรับอินทผลัมเนี่ยเป็นพืชที่ ตายยากเหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าเรา แก้ไขได้ทัน ก็จะรอด บางต้นเนี่ยข้างในกลวงเลยนะครับเหลือแต่เปลือกข้างนอก เพราะว่าเปลือกชั้นนอกเนี่ยจะแข็งนะครับแต่ข้างในเนี่ย จะเป็นเนื้อที่ด้วงสามารถกินได้นะครับ ด้วงวางไข่ข้างในแล้วก็กินตัวอ่อนของด้วงงวงก็จะกินเนื้อข้างใน นี่ก็ ยังไม่ไว้วางใจนะครับสำหรับต้นนี้ก็ต้องคอย ดูเรื่อยๆนะครับ สำคัญด้วงงวงเนี่ยจะชอบ เข้าจากข้างล่างแล้วเราจะไม่สามารถที่จะมองเห็น แผลของ ด้วงงวงได้จนกว่า นู่นแหละครับต้นอินทผลัมจะแสดงอาการเราถึงจะสังเกตเห็นนะครับ ปัญหาใหญ่แล้วครับสำหรับชาวสวนอินทผลัม ด้านที่ มีเปลือกแข็งก็จะมีรากแบบนี้นะครับ มีรากออกมา สำหรับปัญหาเรื่อง ด้วงงวงหรือว่าด้วงสาคูเนี่ยนะครับ ก็ยังมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับชาวสวนอินทผลัม ช่วงปลายปีถึง ปีหน้านะครับต้นปีไปจนถึงมีนานั่นแหละครับ ก็เป็นช่วงที่อินทผลัมเริ่มแทงจันทร์ ระหว่างนี้ก็สามารถที่จะใช้ยาควบคุม ด้วงงวงหรือว่าด้วงแรด นะครับเอาไว้ได้เลยช่วงนี้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ด้วงไปกัดจันทร์อินทผลัม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้แหละครับ คลิปหน้าจะมีสาระเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม กดกระดิ่งด้วยครับจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามาครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ